คิวคะ
คะ
มีเรื่องจะบอก
ว่า
หันมาจ้า มีเรื่องด่วน
ว่า
เราต้องย้ายตึกภายในสามเดือน
ย้ายทำไมหนูชอบที่นี่
พอดีไปดูหมอมา
หมอไหนหมอหมอศัลยกรรม
มันต้องย้ายไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยว ไม่ใช่ แต่ทีเนี้ยเราต้องหาทีมงานคุณภาพที่เขาสามารถย้ายเฟอร์นิเจอร์ให้เราแบบว่าไปถึงที่ใหม่แล้วแบบสมบูรณ์แบบอะค่ะ
โอ้ยบอสบีบได้กว้างมากเลยอ่ะ
อยากได้ทีม professional
โอ้ยแล้วหนูจะหาจากไหน
อินเทอร์เน็ตค่ะ
เฮ้ยเอาเมื่อไหร่คะ
ตอนนี้ค่ะ เริ่มค่ะ ready
ได้ค่ะ
อันไหนนะจ๊ะ
อุ้ยดู Service Solution น่า
Service Solution
น่าจะตอบโจทย์บอสดูเว็บเขาสิ
โอ้ยทำไมบริษัทเขาใหญ่จังอะ
อุ้ย อุ้ยเปิดมาสามสิบกว่าปีแล้วเนี่ย
โอ้ย
ไอ เอส โอ ด้วยบอสเขามีบริการรื้อย้ายตั้งแต่
อุ้ยนี่ไงหรือย้ายเฟอร์นิเจอร์
ใช่ตั้งแต่ต้นน่ะดูสิเขาน่าเชื่อถืออยู่นะบอส
อย่างนี้เราตัดสินใจได้เลยไหม
โทรเลยไหม
โอเค ติดต่อเลยค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ Practika ยินดีให้บริการครับ
เออเนี่ยคือพอดีพี่มีโปรเจกต์ที่จะย้ายออฟฟิศใหม่อาจารย์ไม่ทราบว่ามีบริการอะไรแนะนำบ้างไหม
มีบริการเยอะแยะเลยครับสำหรับเคสนี้ผมแนะนำเป็น Service Solution Moving นะครับ บริการย้ายเฟอร์นิเจอร์ออฟฟิศโดยตรงครับคุณลูกค้า
น่าสนใจบอสแล้วมันทำอะไรได้บ้างอ่ะอธิบายให้พี่ฟังหน่อยสิ
Service Solution ตรงนี้ก็คือบริการพิเศษโดยทีมช่าง Practika โดยตรงครับหรือย้ายทำความสะอาดซ่อมแซมเฟอร์นิเจอร์ครับ
แล้วมันใช้เวลานานไหมอาจ๊ะจากสาทรไปรัชดาเนี่ย
จากสาทรไปรัชดาเหรอครับทางนี้ต้องให้ทีมช่างเข้าไปตรวจสอบหน้างานครับ
ใช่ค่ะ
ใช้เวลาประมาณครึ่งวันเพื่อนัดหมาย แล้วก็เข้ารื้อย้ายและติดตั้งรวมกันเป็น สอง วันครึ่งครับ ลูกค้าถ้าตัดสินใจใช้บริการ Service Solution ของเราตอนนี้ เราไปสำรวจหน้างานให้ฟรีครับ และมอบส่วนลดให้เลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับผม
เขาบอกฟรีค่าสำรวจส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อุ้ยว้าวเลย
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ส่ง location ให้จ้าแล้วเดี๋ยวเราติดต่อกันนะเดี๋ยวเจอกันจ้าฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลครับกำลังขึ้นไปแล้วครับ
อ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคนนี้ใช่ไหมคะที่คุยกันในโทรศัพท์เนาะ
ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวจะมีโปรเจกต์ที่จะย้ายก็คือตรงโซนนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะบอสเอ้ยตรงข้างนั้นนะคะ
ครับผม
ตรงตรงนี้ด้วยอันนี้สี่ห้าโต๊ะ
ได้ครับ
เอ่อเวลาที่เอาไปก็คือว่ามีการแบบว่าแพ็คอย่างดีใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับเราจะ protect ดูแลอย่างดีครับ
ป้องกันมีเขาเรียกว่าอะไรนะมีซีลอย่างดีอะไรประมาณนี้
ใช่ครับ
แล้วของจะไม่หายใช่ไหมคะ
ไม่หายครับตรวจสอบและเช็คละเอียดให้ละเอียดอย่างดีครับ
จะไม่มีสินค้าแตกหักใช่ไหมคะเพราะว่า
ใช่ครับ
บอสค่อนข้างจะซีเรียสนิดนึงต้องขออภัยด้วยจริงๆ
ได้ครับยินดีให้บริการนะครับเดี๋ยวจัดการให้เลยนะครับ
อืม รวดเร็ว
เสร็จแล้วครับ
อุ้ย
เรียบร้อยมาก
อุ้ย
นี่ไม่เสียแรงเลยเนี่ยที่เธอเป็นลูกน้องฉันน่ะ หาได้ดีมาก
ใหม่ มากเป็นไงบ้างบอส
โอเคมากเลยอะ
เรียบร้อยดีใช่ไหมครับ
เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยค่ะแล้วเราจะมีช่องทางการติดต่อทางไหนได้บ้างอะ
อ๋อนี้สามารถ add Line Practika ได้เลยครับ
แบบนี้เหรอคะ
ใช่ครับ
ปึ๊บอุ้ยมีช่องทางการติดต่อเยอะแยะเลยอ่ะเดี๋ยว
จริงเหรอ
ใช่บอส
อุ้ย
อุ้ยเดี๋ยวคราวหน้าพี่ติดต่อมากลับไปอีกนะจ๊ะอย่าลืมส่วนลดพี่ด้วยนะ
ได้ครับ